ช่างแจ็ค
ครับ
ห้องน้ำรั่วเคสล่าสุดเป็นไงบ้าง
อ๋อตอนแรกก็ คิดว่ามันรั่วที่ท่อประปาพี่หรอ
อ่า
แล้วทีเนี้ยก็ไปไปเปิดฝ้าดูเปิดช่องสวิตดู ไปส่องไฟดูมันมันก็ไม่ได้รั่วที่ท่อประปา
มันก็คือปกติมันก็ไม่รั่วใช่ป่ะ
ครับ
เออ
ก็ทีเนี้ยก็เลยไป เปิดน้ำขังดู
อ่า
ขังดูเทสน้ำดูแล้วมาส่องดูมันมันรั่วตรงไอ้ท่อท่อชักโครกอะ
อืม
ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้แก้ไงอ่ะ
แค่ก็ ผมก็ ไอ้ถอดชักโครกออกแล้วก็ ผ่าตรงขอบขอบท่อแล้วก็สกัดลงไปสกัด
อืม อ่า
สกัดลงไปแล้วก็ ขังน้ำดู
อืม
ขังน้ำดูสักพักหนึ่ง แล้วก็เห็นมันรั่ว
มันรั่วอ่า
มันรั่วครับ
อ่าก็เลยแล้วช่างแจ็คแก้ไง
ก็ ผมเอาจระเข้เฟกชิวทา
อืม
ทารอบๆท่อ
อืม
ครับ
แล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่
ทา ครับผมทา สองสามรอบทิ้งไว้มันแห้งแล้วก็ โบกปูนทับอีกทีแล้วก็ติดตั้ง
อืม อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาให้เก่า สวัสดีครับ